I wanna take you to a place not very far from here.
ของคูโบต้าเนี่ยของเราเนี่ย L Series ใช่ไหมครับ รุ่นนี้มันจะมีจริงๆคือ 32 ปัจจุบันนะ 32 40 3 สูบนะ แล้วก็มา 4 สูบก็คือ 52 รุ่นปัจจุบันลูกค้าทุกท่านที่คุ้นเคยอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้จะมีก็คือเป็น 36 รุ่นเดิมของ 40 นะครับ 36 นะ แล้วก็มี 47 รุ่นเดิมของ 50 นะครับ คือวิวัฒนาการของ 52 ก่อนจะเป็นมาเป็นรุ่นนี้เดิมทีมันจะเป็น 47 ใช่ไหมครับ 47 เสากลม 47 SP เสาเหลี่ยม มา 50 ตัวแรก ได้เป็น 50 ตัวที่พี่ใช้อยู่นะครับ มาเป็น 50 ตัวใหม่ ก็มีสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือรองรับ B20 มีราวมือจับให้ มีกล่องเครื่องมือด้านหลังให้ประมาณนี้ครับL5018 SP เปิดตัวไปเมื่อปี 63 และที่ผ่านมาเนี่ยเมษายนปี 68 เราเพิ่งเปิดตัวตัวนี้ไปนะครับ เป็นจ่าฝูงพันธุ์ใหม่ จริงๆ เราจะเห็นคุ้นเคยตั้งแต่ตัวเล็กก็คือ 32 กับ 40 เปิดมาแล้วก่อนหน้านี้ ตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับ 1 พฤศจิกายนปี 67 รุ่นใหม่เนี่ยหลักๆที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็คือเบาะที่เห็นเนี่ยคือปรับเปลี่ยนใหม่คล้ายๆกับรุ่น M6240 เขาจะกว้างโอบรับสรีระนะครับนุ่มนุ่มขึ้นยังไงก็คือเขาจะมีเดิมทีถ้าเป็นรุ่นเดิมจะมีสปริงแค่ 2 ตัวซับแรงกระแทก แต่ตัวใหม่เนี่ยเป็นสปริงตัวนอน ปรับขันแรงตึง หรือจะเอาให้นุ่มแค่ไหนก็ปรับได้นี่คือจุดพิเศษที่มีอยู่ใน 32 40 แรงแล้วก็ 52 รุ่นใหม่ ต่อไปเป็นไฟ LED ครับโฉมใหม่เขาเรียกว่าออกแบบมาเป็นไฟ LED ด้วย แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยแบบใหม่ กระจังหน้าที่เป็นแผงรังผึ้งที่เป็นสีดำครับ มันจะมีความใหญ่ขึ้นก็คือระบายอากาศได้ดี และพิเศษก็คือที่มีอยู่ทั้ง 3 รุ่นเลย 32 แรง 40 แรง 52 แรงก็คือ จะมีเซ็นเซอร์กรองอากาศมาให้ เวลากรองเกิดสกปรกมันจะไปแจ้งเตือนบนหน้าปัด เวลาสมมติเกิดสกปรกปุ๊บมันก็จะไปแจ้งเตือนสีเหลือง ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุงรักษา กรองไม่ตัน ถ้ากรองตันมันก็อัดอากาศ ถ้าดูภายนอกจะมีท่อไอเสีย ที่ปรับเปลี่ยนมา ความร้อน ไอความร้อนหรือควันจะเข้าหาผู้ขับขี่ อย่างน้อยเข้าหาขาของคนขับ ท่อไอเสีย ปรับองศาเพิ่มขึ้นเป็น 80 องศา คือเฉียงขึ้นองศาให้มันแหงนขึ้น ทีนี้ควันก็ จะพุ่งขึ้นข้างบน เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าด้วยระบบ CATV CATV คือ Kubota Adaptive Dynamic Valve เป็น 16 วาล์ว เดิมทีถ้า 50 แรงหรือที่ผมกล่าวมา 47 อะไรเงี้ยมันจะเป็นแค่ 8 วาล์วเนาะแต่นี่คือ 4 วาล์วต่อ 1 ลูกสูบ 4 4 16 16 วาล์วแรงขึ้น ก็สังเกตหรือฟังได้จากเสียงเมื่อกี้ที่ติดเครื่องจะผิดเลยเสียงจากรุ่นเดิมคือ 50 แรง นั่นคือทำให้แรงบิดนะเพิ่มขึ้น แรงม้าเพิ่มขึ้น 2 แรงม้า แรงบิดเนี่ยเดิมของ 50 แรงเนี่ยจะอยู่ที่ 155 แรงบิด แรงบิดง่ายๆเลยครับ ก็เวลาเราออกตัว เหยียบไปปุ๊บมาเลย นั่นแหละเขาเรียกว่าแรงบิดเพิ่มแรงม้ามา ครับเขาเรียกว่าแรงบิดมาในรอบ 2,700 รอบ 50 แรง 155 นิวตันเมตร ต่างกัน 9 แรงบิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แรงกว่า เป็นเครื่อง 16 วาล์ว และเมื่อเครื่องแรงแล้วเกียร์ครับ ทราบไหมครับเกียร์ก็คือเราเปลี่ยนแต่ไม่ใช่ shuttle นะ ไม่ได้เปลี่ยน shuttle shuttle ยังคงเดิมยังต้องเหยียบคลัตช์อยู่ แต่เกียร์หลักครับเปลี่ยนได้เหมือนรถยนต์เลย เวลาเราเปลี่ยนรถยนต์นะครับ1 2 3 4เหยียบคลัตช์เข้าเลยเลย รุ่นใหม่ทุกตัว 32 แรง 40 แรง แล้วก็ 52 แรง เสริม bush มาให้ เดิมทีเราจะเปลี่ยนตัว U บ่อยใช่ไหมครับ แต่ว่ารุ่นใหม่นี้เราเสริมมาให้ คือถ้ามันกินมันก็จะกิน bush ก่อน ครับ อันนี้รุ่นใหม่เราทำมาให้นะครับ ทั้งสองข้าง ในระบบไฮดรอลิกตัวลูกสูบ เราปรับเปลี่ยนใหม่เลยตอนนี้ก็คือลูกสูบเดิมทีมันจะมี O-ring ตัวเส้นเดียว แต่รุ่นใหม่เราใส่ O-ring มาประกบคู่เลย มี 2 เส้น เขาเรียกว่าทำงานได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น นำไปให้ลูกค้าทดลองเนี่ยครับลูกค้าก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน เครื่องที่ปรับเปลี่ยนมาแรงจริง เกียร์ที่ปรับเปลี่ยนมาคล่องตัวขึ้น เพราะว่าปรับเปลี่ยนเพิ่มความเร็วได้ดีขึ้น ลูกค้าเอาไปดันดิน ดันดินม้วนดินดี แต่ผานนี้ได้รับการออกแบบสำหรับ 52 แรง ใช้กับ 50 แรงได้เป็นผาน 5 นะครับ ถามว่าดียังไงก็คือไถลึกขึ้น